ครับสวัสดีชาว Artornative กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา preview ในส่วนของกราฟหมัดดำนะครับเป็นตัวเย็นละคร EX ที่จะเข้ามาในวันที่ 23 นี้นะครับผมช่วง 6 ปีเลยทีเดียวนะเป็น EX ตัวแรกนั่นเองนะเป็นกราฟแบบร่างของ เกาะล่าสุดนะครับจำชื่อเกาะไม่ได้อีกแล้วนะครับผมนะซึ่งตัวละครนี้นะครับผมจะมีเขาเรียกว่าเป็น power gauge นะครับผมอันนี้เรียกว่าเป็น mechanic ใหม่เลยนะครับผมเวลาต่อยศัตรูล้มหรือ KO ก็จะได้ gauge อันนี้ด้วยนะครับผมทำล้มได้1 gauge นั่นเองนะเมื่อสะสมเต็มนะครับผมจะเปลี่ยน skill 2 เป็น Galaxy Impact ที่ damage ค่อนข้างแรงนะครับผมไม่สนลด damage และไม่สนสิ่งกีดขวางด้วยนะครับอันนี้คือ skill 1นะครับผมเป็น Blue Hole นั่นเองนะระหว่างใช้เป็นอมตะด้วยนะครับเป็นการ warp เข้าไปนั่นเองนะครับผมนะ skill 2ถ้าเป็นแบบปกติไม่ใช่ special เนี่ยจะเป็นการปล่อยคลื่นออกไป Galaxy Divide นั่นเองนะครับผมนะโอ้โหแรงมากนะครับผม skill ระยะไกลนะ นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นเนี่ยครับผมเขาบอกว่าถ้าเกิดสะสมเต็มนะครับผมเกจ5ขีดนะครับผมจะเปลี่ยน skill ไอ Galaxy Divide เมื่อกี้นะครับผมเป็น Galaxy Impact ที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับผมโอ้โหเนี่ยครับผมนะโอ้โหรุนแรงถึงขนาดแม่งค้างเลยนะครับผมนะนี่ damage ตายเนี่ยเอาแชงมาฆ่าแล้วนะครับผมนะ ต่อยธรรมดาทำศัตรูล้มก็จะได้ด้วยนะครับผมได้เขาเรียกว่าได้ในส่วนของเกจนะครับผมเป็นการทำ combo ครับนี่คือเราตัวละครใหม่ของกราฟล่าสุดเลยนะครับผมเรียกได้ว่าว้าวมากๆเลยนะครับสายหมัดดำทมิฬนี่ครับผมมาเข้าวันที่ 23 นี้นั่นเองนะฮะครับทีนี้ทางเกมนะครับผมก็ได้ในไลฟ์สดนะครับก็ได้ทำการทดลองตัวละครที่เราเห็นครับเดี๋ยวเรามาดูกันแบบวิเคราะห์กันแบบเต็มๆเลยดีกว่านะครับผมนะ มาถึงเราจะมี shield เลยนะครับผม shield จะใช้เปอร์เซ็นต์เลือดทั้งหมด 30% นะครับผมจากเลือดสูงสุดของเรานั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมอันนี้เขา test กับไคโดนะฮะแล้วก็เรื่องของอุตะด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมต่อยตีปกติที่ค่อนข้างแบบเท่มากนะฮะเวียงหมัดนะฮะดีแบบคล้ายๆกับกราฟหนุ่มนั่นเองนะฮะนี่นะครับผมแต่มันจะไม่ knockback นะครับจะไม่ knockback แต่จะรุนแรงมากต่อยไคโดแรงนะฮะทุกการทำ damage นะครับผมทุกการทำ damage จะเพิ่ม ATK 5% แล้วก็เพิ่ม DEF 5% ด้วยนะครับซึ่ง ATK เนี่ย มันจะเพิ่มเต็มสูงสุด 75% เว้ยเป็นพารามิเตอร์นะครับผมส่วน DEF เนี่ยจะเพิ่มถึง 50% นะครับผมจะเหมือนจาบราคล้ายๆจาบราเลยครับแสดงว่าเกราะเราก็จะถึกด้วยนะฮะเกราะเราจะถึกนะชิวหน้าตอนนี้แบบเขาสามารถใช้ Galaxy Impact ได้นะครับเดี๋ยวมาดูนะ เนี่ยครับผม แล้วก็โอ้โห skill ถ้าเราสังเกตนะฮะ skill ค่อนข้างเร็วนะครับถ้าเทียบกับบาจารังกันนะครับผม skill อาจจะเร็วกว่านิดนึงนะฮะเท่าที่ผมดูนะครับผมแล้วค่อนข้างกว้างเลยนะฮะโอ้โห skill นี้ warp ด้วยนะครับผมหมายความว่า skill 2 skill เนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้เราสามารถ ใช้ gauge Galaxy Impact ได้ง่ายมากนะครับผมมันจะไม่เหมือนเซตโต้หรือไม่เหมือนบาจารังกันที่ใช้ได้ทีเดียวนะครับผมแต่ในคลิปนี้คือแบบคุณสามารถใช้ได้ตลอดเว้ยถ้า KO จะเด้ง2เลยนะครับผมคิดดูถ้าเกิดคุณ KO 2 ตัวนะฮะสมมติคุณใช้ skill นี้ KO 2 ตัวเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเพิ่มเป็น4เลยนะครับผมแล้วสามารถ combo Galaxy Impact ได้อีกเลยนะครับผมค่อนข้างโกงมากนะฮะโอ้ skill แบบเขาเรียกว่า Unlimited เลยนะครับใช้ได้รัวๆเลยนะเห็นไหม Galaxy Impact มาอีกแล้วนะครับผมไม่ต้อง cooldown ใดๆทั้งสิ้นโอ้โหเก็บหมดนะครับผมหูถือว่าเป็นสายหมัดที่ ผมว่าครบเครื่องนะครับผมความถึกความแรงนะครับผมนะโอ้โหเสียอย่างเดียวคือมันไม่ใช่สายวิ่งคือมันดึงธงไม่ได้แค่นั้นเองแต่นอกนั้นคือมันโกงมากนะครับผมนี่สามารถต่อยน้องงูในธงได้เลยอารมณ์แบบเจอจาบานะน้องงูเจอจาบาใกล้ๆกันเลยนะครับผม นี่แล้วก็จะไม่สนกันตายด้วยนะแบบเด้งเลือดนะครับผมเห็นไหมโอ้โห อย่างนี้โรเจอร์คือ one shot เลยนะครับผมเห็นไหมฮะนี่คือความสามารถของ skill นะครับผมเรียกได้ว่าแล้ว2 skill นะครับ skill 1นะครับผมที่เป็น skill Blue Hole นะครับผมจะเป็นอมตะระหว่างใช้นะครับ Galaxy Impact นะครับที่เป็น skill special ก็จะเป็นอมตะระหว่างใช้เช่นกันนะครับผมนะโอ้โหต่อยนอนต่อยนอนนะครับผมต่อยปุ๊บปุ๊บนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ออกเขาเรียกว่าออกแอนิเมชันเร็วอยู่นะฮะไม่อืดนะฮะไม่อืดแล้วก็ต่อยถ้าเราสังเกตมันจะไม่หลุดเฟรมนะครับมันจะไม่เหมือนแชงคูนะฮะมันจะแบบประมาณว่ามันจะล็อกอยู่นะครับมันจะต่อยง่ายนิดหนึ่งนะมันจะไม่หลุดเฟรมนะฮะ โอเคน้องงูโดนนะครับผมแล้วก็มี Galaxy Impact อีกรอบหนึ่งนะคือ skill ใช้บ่อยมากนะครับผมในคลิปนี้นะโอ้โหสุดจริงๆนะครับผม นะฮะนี่แหละครับนี่คือเรื่องราวของ gameplay นะครับ เอาละครับในส่วนของ passive เดี๋ยวผมอธิบายแบบคร่าวๆสั้นๆแล้วกันไม่เป็นการยาวไปนะครับผมนะคือ skill 1เนี่ยเขาบอกว่า damage จะแรงมากนะครับผมกับพวกโรเจอร์ pirate นะครับผมระหว่างใช้จะเป็นอมตะด้วยนะแล้วก็ไม่สนลด damage ด้วยนะครับเป็นการ move นะครับผม warp ไปข้างหน้านะครับผมระยะไกลนะครับผมเรียกได้ว่า skill ไอ้พวก warp ระยะไกลมันโกงมากนะนี่ skill Blue Hole นะครับซึ่งถ้าใช้บ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถทำให้ศัตรูล้มได้แน่นอนนะครับผมและ skill ที่2เป็น Galaxy Divide นะครับผม skill นี้นะครับผมจะไม่สนสิ่งกีดขวางด้วยนะครับผมเป็น skill ต่อยก็เรียกว่าปล่อยคลื่นออกมาเป็นระยะไกลนั่นเองนะครับผมนะ นะครับผมเป็น skill 2นะครับผมอันนี้ส่วน skill ที่เป็นไฮไลท์ของเขาเนี่ยคือ Galaxy Impact ครับมันแรงขนาดไหนนะครับผมเขาบอกว่า cooldown ให้คุณสังเกตครับ cooldown จะ none เลยนะครับผม none หมายความว่าถ้าเกิดคุณทำให้เกจคุณใช้ไปแล้วครั้งแรกนะครับผมแล้วคุณทำให้เกจมันเต็มอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ คุณก็จะสามารถใช้ได้ต่อเลยนะครับผมคือจะเป็นการ combo skill คล้ายๆแชงคูสเลยนะครับจะไม่มีการ cooldown นั่นเองนะครับผมสำหรับ skill 2ที่เป็น special นะฮะแล้วก็เขาบอกว่า ต้องนี่ครับผมเดี๋ยวผมอ่านนิดนึงนะแล้วก็เป็น skill ระยะไกล knockback ด้วยนะครับไม่สนสิ่งกีดขวางไม่สนลด damage ระหว่างใช้เป็นอมตะ skill ออกแน่นอนนะครับผมแต่ข้อเสียเลยคือถ้ามีเพดานก็จะใช้ไม่ได้นะครับผมคล้ายๆกับไคโดหรืออะไร ทีนี้มาดู trait ตัวละครติดตัวกันนะครับผมที่บอกนะมันจะเป็นตัวที่มี power gauge นะครับผมจะเต็มอยู่ที่ 5 ขีดนะครับผมเมื่อเต็มแล้วก็จะเปลี่ยนเป็น Galaxy Impact นั่นเองนะฮะ skill 2 ก็จะทำการ transform เปลี่ยนไปนะครับผมทีนี้ครับผมเขาบอกว่าหลังจากที่ KO ศัตรูครับจะ boost gauge ไอ้ power gauge เนี่ยถึง 2 อันเลยนะครับผมแล้วก็เด้ง shield 50% นะครับผมแต่ทีนี้ครับผมถ้าเกิดเราไม่ได้ KO ศัตรูเราทำศัตรูล้มอย่างเดียวจะเพิ่มเกจ1นะครับผม1ขีดนะฮะแล้วก็เพิ่ม shield 1%นั่นเองนะฮะ ทีนี้นะครับผม trait ตัวละครที่น่าสนใจนะครับผมที่เรารู้จะมี buff ATK buff def ที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับผมนะและทีนี้ถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูด้วย skill 2นะครับผมทุกการโจมตีของเรา damage ที่สร้างนะครับผมจะเด้งเลือดด้วยนะครับผมถึง 7,500 เลยนะครับสูงสุดนะฮะทีนี้มาดู trait ที่ 2 ที่ผมชอบมากๆนะครับผมเขาบอกว่าถ้าเกิดเรานะครับผมเลือดมากกว่า 50%ขึ้นไปนะครับผมจะเพิ่ม damage อีก 30% ครับแล้วก็จะกันชะงักนะครับผมแล้วก็ไม่โดน knockback ด้วยนั่นเองนะรวมถึงนะครับผมเราจะย่นสถานะ 80% โอ้ยอันนี้ผมถูกใจมากนะย่นสถานะถึง 80% โกงมากๆเลย เอาละครับนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดการ preview กราฟนั่นเองนะครับผมหวังเพื่อนจะได้ข้อมูลเยอะนะครับผมส่วนตัวนะที่ผมมองนะครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องเรื่องสายหมัดนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นสายหมัดที่น่าจะเป็น No. 1 ในยุคนี้เลยนะครับคือว่าฆ่าได้หมดนะครับผมรุนแรงมาก skill แบบมีลูกเล่นนะครับผมแล้วก็มี shield ด้วยใครอยากได้อารมณ์แบบจาบาคุณเป็นแบบเล่นจาบามาก่อนผมว่ากราฟตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผมแต่ต้องเล่นกับ sup ที่ค่อนข้างหนาด้วยนะครับผมถือว่าตัวละครที่โกงมากมีไม่สนลด damage มี skill warp มี shield มี buff parameter ทุกอย่างที่เป็นจุดเด่นของสายหมัดนะครับผมกราฟได้เอามารวมกันโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับผมนะตัวละครนี้สำหรับในมุมมองของสายหมัดนะครับผมให้ไป 9.5 คะแนนเลยทีเดียวนะครับผมนะถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งยอมรับว่าเก่งเรื่องของสายหมัดมากๆนะครับผมถ้าเกิดคุณบูล้างผลาญคุณชอบแบบไล่ฆ่าคุณไม่ชอบดึงธงคุณแบบไม่ต้องมาบ่นกันว่าแชงขาวฉันไม่ดึงธงเลยกาก คุณอยากจะไล่ฆ่าอย่างเดียวตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผมนะแล้วมีความถึกด้วยนะครับเพราะมีชิลด้วยนั่นเองนะครับโอเคถ้าชื่นชอบคลิปนี้ลองแชร์เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะครับผมละแล้ว ผลเป็นยังไงตัวละครที่เก่งไม่เก่งเดี๋ยวเรามารีวิวกันแล้วกันครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ